หาเจอแล้วครับแต้มแรกครับแต้มแรก
สวยครับ นี่
กินเนื้อยังกินเนื้อยังเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนื้อเนี่ย
กบยางพี่บูลครับ เต็มปาก
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บภาพนี่
นี่ครับใส่สวย
เก็บภาพ เป็นยังไงครับเป็นยังไง โหดโหด บอกแล้วใหญ่โหดครับ โอ้ตัวใหญ่เสียเหลือเกิน หายากครับ ช่อนเกือกฝุ่น
ผงเพิ่มเบสเลยอู้ตายแล้วจักเว้ย ซัดสวยอีหลี
เอาหักงาใหม่ที่มาป้วมโป๊กกันนั่นไว้มันจะเต้นออกมันจะอยู่ข้างนอกคือเขาได้ตัวหน่อยๆนั่นหัก งาพุ่มเป็นพุ่มนั่น
ไอ้ตัวนั้นก็ได้ตัวใหญ่ตอนนี้ก็ได้ตัวใหญ่เนาะ แม่งดูดปึ๊บลงไปอีก
มันแค่หน่อย โอ้เถอะเว้ย โดนครับโดนนะครับโดนนะครับโดนนะครับโดนแล้ว มาแล้ว มันมาแล้วครับ ครับกับช่อนข้างทาง ใส่สวยๆครับมาอีกหนึ่งแต้ม กับเหยื่อที่ใช้ กบยางพิบูลครับสีดำ ยังมีตัวให้เล่นนะครับ หมากะเฮาโอ้ย ไม่นะครับหนึ่งแต้มครับ
นี่ครับ
กบยางพิบูลครับ
ช่อนป๊อกครับ
ไม้เดิมครับ ตัวแต้มที่สองนะครับ
ช่อนป๊อกครับเต็มปาก พอดีคำ
บ่ได้เอาขากล่องมาครับมื้อนี้
เอาขี้มา
รุดมือครับแล้วต้องไปโคบเลยเกือบบ่ได้กิน กับพ่อมีโตอยู่ครับ
นี่ครับใส่สวย อู้ตาแตกเลย นี่ครับ
เสร็จไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
เต็มปากเต็มคำ เพิ่นเอาแล้วเฮาจะเอาต่อได้บาดนี้ เปิดกล่องนั่งกับท่าน
เบิ้งออก
แตงโมบัวหิมะมันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบไหนมันดึงเลย
มันเป็นแบบไหน
โอ้ย ดึงเลยครับเมื่อกี้นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่ โดนครับโดน โอ้ โดนนะครับ มาแล้ว หนึ่งแต้ม กับช่อนปอก มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม ช่อนปอกข้างทาง เสร็จไปอีกหนึ่งครับ ครับแต้มร่วมของมื้อนี้6-7 ตัวครับ ไปเที่ยง ผลงานของมื้อนี้ พอได้งัดอยู่ครับ